ครับเดี๋ยววันนี้นะจะไปลงทะเลนะครับ เป็นการลงในรอบโอ้โหหลายปีนะครับห้าปีมาแล้วครับ5-6 ปีมาแล้วที่ไม่ลงทะเลนะครับ จนคันนี่ฝุ่นเกาะหมดแล้วครับคันท่อนเดียวนะครับ เอาไป2 คัน แล้วก็ นี่นะลอก3 ตัว เผื่อมีตัวหนึ่งพัง <laughs> ติดไปแล้วก็มีคันเล็ก1 คันคันเล็ก1 คันเอาไปตกหมึกนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ก็เดี๋ยวไปซื้อเพิ่มนะครับเนี่ยพวกตะกั่วลูกใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วก็คันอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไปขึ้นกับพี่ที่เคยลงกันเมื่อก่อนนะครับพี่จุ๋มนะครับที่ชลบุรี เรือตรงฟังมั้งครับตรงฟัง นะครับ ไต๋เมินนะครับไต๋เมิน เดี๋ยวจะลงนะครับ1 วัน 1 คืนก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันครับว่า วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับกับการลงทะเลในรอบ 4-5 ปีนะครับ 4-5 ปีลงครั้งหนึ่ง มัน <laughs> ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ชวนทีมงานไม่มีใครมาด้วยนะครับยกเลิกกันหมดก็ มีผมไปนะครับกับน้องอีกคนนึงเขาก็บอกจะมานะครับ คนที่เคยไป ห้วยสมงด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันดูแล้วกันว่าเขาจะมาหรือเปล่านะครับแต่ก็บอกว่าน้องมันน่าจะมาครับถ้าไม่มาก็คงจะ ลงคนเดียวนะครับกับพี่จุ๋มนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันดูครับว่า จะเป็นยังไงบ้างว่าจะ มีเสียงแกรกแกรกหรือเปล่า <laughs> กับการลงทะเลในรอบไปหลายปีครับเดี๋ยวติดตามครับเดี๋ยวเจอกันที่ชลบุรีเลยครับผม นี่นะครับ ถึง หมายแล้ว นู่นเรืออยู่นู่นเรืออยู่นู่นเรืออยู่นู่นนะครับเดี๋ยวให้ กำลังไปเรียกไตก่อน
กูโดนไปแล้วจัดไปด้วย
ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับถึงที่ท่าเรือแล้วนะครับก็ เดี๋ยวรอไปเรียก ไตนะครับให้ไตมารับนะครับก็เดี๋ยวเขาติดตามนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง งวดนี้มาแบบลุยเดี่ยวนะครับ <laughs> ลุยเดี่ยวนะครับกับป๋าเมินนะครับกับไตเมินนะครับไตเมินเรือตรงฟังนะครับ ก็ นัดป๋าไว้นะครับคือเราเสียพูดไม่ได้นะครับว่าเราก็ต้องมานะครับ ก็คนเดียวก็มานะครับทีมงานหนีหมดนะครับ <laughs> ทีมงานไม่มีใครที่เขาไม่พร้อมมันนะครับก็เลยไม่ได้มากันนะครับก็เลยต้องมาคนเดียวนะครับก็เดี๋ยวขนของลงเรือนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามนะครับไปดูบนเรือนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับกับ1คืน1วันนะครับกับเรือตรงฟังครับที่แหลมบาลีฮาย <laughs> ลุยลุย <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหารวันนี้ผมลุงโจ๊กนะครับวันนี้มาออกทะเลนะครับ เรือตรงฟังนะครับกับป๋าเมินนะครับ
ไตเมินไตเมินไหนมั่วนะ
ไตเมินนะครับไตเมิน กับแม่เมื่อก่อนมาลงก็ลงกับแกหลายปีนะครับวันนี้ก็ลงมากลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่วันนี้ก็คือผิดแผนนะครับผิดหลายอย่างนะเพราะว่าทีมงานก็นัดกันไว้ก็ไม่ค่อยมีทีมงานมานะครับก็เลยมากัน2คนนะครับกับพี่จุ๋ม ชวนมานะครับ ก็เนี่ยนะครับเพิ่งได้ออกจากฝั่งมานะครับตอนนี้ก็ขึ้นลมก็ พอได้นะครับก็งวดนี้ลงเรือก็อาจจะ ไม่ค่อยได้ถ่ายมากนะครับเพราะว่ามากัน2คนนะครับคนถ่ายก็จะไม่ค่อยมีนะครับก็ต้องสลับกันถ่ายไปนะครับ ก็หวังว่าเดี๋ยวจะมีผลงานนะครับให้นานๆได้รับชมกันนะครับก็ในการตก ปลาที่ทะเลนะครับในรอบ 5-6 ปีนะครับที่ได้ไม่ได้ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันดูนะว่าจะมีผลงานให้นานๆรับชมกันหรือเปล่านะครับ ตกปลาสนุกเฮฮากับลุงโจ๊กครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย สุดมันนะครับกับ ตรงฝั่งแหลมบาลีฮายกับไตเมินครับ
ไปออกก่อนเดี๋ยวต้องเข้าไปอีกเนี่ย
นี่นะครับ
ครับ
ทีมงานพี่จุ๋มครับ
นี่ครับ
<laughs> พี่จุ๋มนะครับผู้ร่วมขาลุยวันนี้นะครับ <laughs> 5 ปีนะไม่ได้เจอนะครับ
ครับครับ
<laughs> เดี๋ยวเราเรียนว่าเป็นไงจะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย คนเนี่ยป๋าอยู่ข้างหลังป๋าอยู่ข้างหลังป๋ากำลัง ด่าลูกค้าอยู่ <laughs> ป๋าเดี๋ยวลุยกันครับ
พูดจะไม่ทันจบ
โอ้โหดูดิ สนเนี่ย
โอ้ยมี
ของนี้ไม่มีอีกแล้ว หาเอ้ย เหม็นจริงด้วยตอนนี้ เหม็นจริงด้วย
ไอ้ จัด
โอ้โหดูใส่จั่วเลยใส่เจ็บเลย
สดวันนี้ก็ตายทะเล ตก
<laughs> ส่วนคนนี้ทะเลแล้วนะ
ยังไม่ทันไปตกเลย กินแล้วอ่ะ
อืม
ยังไม่ทันไปตกเลย
หมึกเลี้ยงไว้เยอะแยะนะผูกหางไว้ เอาไปล้างน้ำเค็มเนี่ยมันทำให้มันดำเนี่ยไปล้างก่อนเนี่ยมันจะไปดำ
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนพาก่อนเดี๋ยวจะล้างทีเดียวเลยไง
เหมือนไม้เหมือนมืออะไรเนี่ย
แหม วันนั้นลุงไทย
นี่นี่ นี่ ต้องแบบนี้
นี่มันก็สะอาด
เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงท้องทะเลนะ
เดี๋ยว
ไม่ต้องหลอกหนังละแล่เลย
มันล้างไม่เอาใช่ไหม
เอาเลยงั้นแหละหนังไม่ต้องออกแล้ว นั่นแหละนั่นแหละ
มันตัวไม่ใหญ่ตัวมันไม่ใหญ่
โอ้โห ส่วนคนนี้ไม่มีอีกแล้วนะ
ตัวมันไม่ใหญ่ แหนกแล้วแน่แหนกแล้ว แน่เกลียดเลยอ่ะ เขาได้เปล่าเนี่ย ผมแรกมันก็ไม่เข้าไหลอ่ะเพราะว่าผมมารับแล้ว ตอนนี้มันเตะ ล้อมอยู่เนี่ยล้อมอยู่เนี่ย ออก3 โล มันบ้าไงไอ้ดักกูอย่ากูว่าแล้ว จะไม่เข้า
ไหนอ่ะ <laughs> อันนี้ก็โผกลูกหมึกนะครับโผกหมึกอยู่มันก็เข้าห่างๆตัวนะไม่ค่อยนี่
เฮ้ย
ตอนนี้ลมคลื่นแรงหน่อยลมแรงลมแรงลำบากหน่อยนะครับโยกหน่อย ลำบากหน่อยลำบากหน่อยแหม พี่เจมบอกโอเคครับ สวยสวย เนี่ย นาดูมันดาด
มันไม่ติดไม้ตัวแม่ตามมาไม่ติด ไม่ได้ของตัว
ตอนนี้เรือเพียบ
มาแล้วนี่ไง นี่ไง
คลื่นนะหน่อยโอ้โห
สด จากใต้ทะเล ลมแท้
<laughs> สวยสวย นี่ตัวนี้ใหญ่หน่อยครับตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย
นี่หมึกสดๆจากใต้ทะเล
นี่
ถ้าสดคนนี้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนี่สดๆเลยครับ
<laughs> สวัสดีพี่โจพี่โจอารมณ์ดีอารมณ์ดีได้ตัวยาวแล้วได้ตัวยาวแล้วอารมณ์ดีหน่อย
เอา ใส่เบียร์ ไลฟ์สดอยู่ป่ะเนี่ย ไลฟ์สด
มาแล้วครับ
เกี่ยวตูดมาเลย
เกี่ยวตูดเลย
ลุงโจ๊กเกี่ยวตูดมาเลย
หมึกอะไรเนี่ยหมึกอะไรนะ
ฮะ
หมึกอะไรนะ
หมึกหอมหมึกหอม
หมึกหอมแสงงามแสงงาม
<laughs> เล่นเกี่ยวตูดมาเลย
มาแล้ว
ใช้ตูดกินเนี่ย เรียบร้อยไปหนึ่ง โอ้ นานๆมาที ดู
โอเค
โอ้
มา คู่มาคู่
มา ปลาทูปลาทู ปลาทูครับปลาทู นานๆมาที
ไหน
นานๆมาทีครับ แต่เป็นปลาทู ไม่ใช่ปลาหมึกครับ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ป้าจางเป็นยกครอบครัวเลย ยกเป็นลูกสาวคือเดี๋ยวน้องพรคนเดียว เขย
อรุณสวัสดิ์กันยามเช้านะครับ ในวันที่ยังเงียบเงียบอยู่นะครับยัง ไม่มีตัวใหญ่เข้ามาทักทายนะครับ เมื่อคืนก็หมึกก็ จับพอสมควรนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าหมายมาก็ ยังเงียบๆนะครับ มีข้างปานมาทักทายหนึ่งตัวนะครับก็เดี๋ยวขอติดตามวันนี้นะครับหนึ่งวันว่า จะมีตัวใหญ่ๆหรือเปล่านะครับจะมี อะไรมาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่านะครับติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ลุยต่อ งงๆเลยงงๆเลยเช้ามานี้ยังงงๆอยู่ <laughs> เอาโถรอกล้องเนี่ยฮะ
เหี้ย
ใช่ป่ะ
ติดหินดิ ติดหินดิ
<laughs> นึกของตัวใหญ่นึกของใหญ่ซะแล้ว
ติดหินแล้วเนี่ย
เอ็นหมดนี่เอ็นมี
แล้วผมจะ เอาทุกตัวออก
โดดตูมเลยเมื่อกี้
โอ้น้ำเช้าน้ำเช้า ปังโอ้โหน้ำเช้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เย็นเป็นละแต่ขอไม่เกี่ยวไม่ดีนะเนี่ย
โอ้โห ฮะฝีมือ พี่จุ๋มเยอะครับ
มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
สายสับ
เดี๋ยว
เอา
ผมนั่นเป็นหน่อยนะ ไปกัดเบ็ด วางเลยนะ เดี๋ยวเนื้อดิ้นเนื้อที่ ไม่ไปเอ็นมันลงเนี่ย
งาม
โอเคสละน้ำเช้าครับ
สละน้ำเช้าครับ พี่จุ๋มเยอะ
<laughs> สละน้ำเช้า
สายสับ ลุงโจ๊กโชว์
<laughs>
มาติดตามกันต่อครับแซมงามโอ้โห
โอเคครับครับครับ
แซมงาม
เป็นรอย
ก็เดี๋ยวจะเก็บ อุปกรณ์นะครับจะเข้าฝั่งแล้วนะครับเพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีตัวนะครับมันไม่ค่อยเข้านะครับปลาไม่ค่อยเข้าก็เลยจะเก็บอุปกรณ์กลับกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันที่ฝั่งเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับประสบการณ์วันนี้ก็ถือว่าพอได้กินนะครับ แต่ก็ยังไม่หวือหวานะครับยังไม่เจอตัวใหญ่ๆนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะช่องลุงโจ๊กมาหรือเปล่าช่องลุงโจ๊กเขาบอกมานี่เงียบเลยนะ <laughs> บางทีเขาได้กันคมๆนะครับปลาหมึกนี่เขาได้นะครับหมึกเข้านะครับแต่ผมมาในเงียบเลยนะครับไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูปลารวมนะครับปลาหมึกรวมกันนะกันนะครับนะวันนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับถือว่าสนุกในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับประทับใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่เจอตัวใหญ่นะครับ
พอแล้วมามั่งหายหมดเลย
เดี๋ <laughs> ยวเจอที่ฝั่งครับ
เนี่ยถ่ายกำลังยิบยิบยิบเนี่ย
พี่จุ๋มตักหมึกนะครับเตรียมหมึกแล้วเนี่ย ก็พอได้กินนะครับแต่ไม่เข้าครับไม่ถึงกับหวือหวาพอได้กิน พอได้แบ่งกันไปกิน
ตัด
<laughs> ตัวสวยสวย
นี่ตัวนี้นี่
นี่ตัวนี้ใหญ่หน่อย
ยังดิ้นได้ยังดิ้นได้ ยังดิ้นได้ยังดิ้นได้
ก็มีนานาสองท่านนะครับมาด้วยนะครับก็มาเพิ่มสองท่าน มากันโดยมีนัดหมาย ตัวสดๆเลยนะครับเนี่ย
ดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> แล้วก็นี่ครับนายท่านหนึ่งก็นี่แอบอยู่นี่แล้วเขาบอกว่าไม่ไหวเขาไม่ไหว
เนี่ย
เดี๋ยววันหน้าต้องไปเยี่ยมไปเยี่ยมเยียนนะครับที่ไหนนะครับสิงห์บุรีนะครับเดี๋ยวต้องไปนะครับสิงห์บุรีเดี๋ยวชวนไป เขื่อนเขาแหลมครับนาก็ชวนแล้วเดี๋ยวไปเขาแหลมกัน <laughs> ต้องไปแน่นอนครับต้องไปแน่นอน สวยสวย ตอนนี้ก็เดินทางถึงฝั่งเรียบร้อยนะครับเก็บอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็
ว่าแล้ววันนี้ยังไง
โอ้บอกเลยว่าสนุกมากนะครับก็อย่างว่านะเป็นธรรมดานะธรรมชาตินะครับมีได้มีไม่ได้นะครับก็เป็น ธรรมดานะครับของการตกปลานะครับแต่ว่าเราได้มาก็ถือว่า สนุกและคุ้มค่านะครับกับการที่เราได้ออกมาเปิดโลกภายนอกและได้เจอนี่นะครับ นานาสองท่านนะครับที่มาตกด้วยกันนะครับ นาก็บอกว่าเดี๋ยวชวนกันไปเขาแหลมนะครับโอกาสหน้าจะไปเขาแหลมกับนานากันนะครับไว้โอกาสหน้านะครับอย่างนั้นขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันมานะครับเราขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผิดพลาดไปประการใดก็ขออภัยนะครับและเดี๋ยวพบกันในทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมลุงโจ๊กและ พี่จุ๋มนะครับและทีมงานนานาสองคนสองท่านนะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วพบกันในทริปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้จะมากินปลาหมึกที่พ่อโจ๊กตกมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย อร่อยมากๆเลย